นะครับขอคำปรึกษาหน่อยครับพี่ชอบกัดน้องมีวิธีอย่างไรบ้างที่ให้พี่เลิกกัดน้องครับกัดไม่แรงนะกัดไม่มีรอยเหมือนเอาฟันแทะแทะเอาพี่3
ค่ะ
ขวบน้อง4 เดือนครับ
อันนี้ก็ต้องดูเนาะว่า
เขาเล่นหรือเปล่าหรือเขา
มันเล่นหรือเปล่า
กัดจริง
แล้วจากอะไร
ครับ ครับ
มันเคี้ยวน้องหรือเปล่า
อื
นะคะ
มครับ
แล้วก็ลองถามเขาอร่อยเหรอลูก หรือว่ากัดเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วก็ในการแก้ปัญหาอะไรทุกอย่างให้ใช้อารมณ์ขัน
ม
เราต้องถามอะค่ะบางทีเราไม่รู้หรือเราก็สังเกต
เราชวนคุยให้สนุกแล้วก็พยายามสร้าง
ฮะ
story ให้เขามีส่วนร่วมในการตอบ participate ตอบคำถามนี้
เออ ฮะ ค่ะ ฮะหรือเราเอานิทานเข้ามาช่วย
ครับ อา
เช่น
ครับ
นี่นะนิทานเรื่องนี้พี่เล่นกับน้องยังไง
ครับ
พี่ช่วยดูแลน้องยังไงนะแล้วก็ให้เขาตระหนักให้พี่ตระหนักว่าตัวเองเนี่ยตั้งแต่ตอนเตรียมเขาละว่าบทบาทหน้าที่ของพี่คืออะไร
ครับ
อันนึงก็คือหนูอยากให้น้องเนี่ยคลอดออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไง ให้น้องพูดเพราะๆไหม
ครับ
หนูอยากให้น้องเป็นยังไงลูกอยากให้น้องเป็นคนมีน้ำใจไหมแบ่งของเล่นให้หนูไหมถ้างั้นหนูควรจะทำตัวยังไง แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่พูดรวดเดียวจบค่อยๆซึมเข้าไป
อื
ซึมเข้าไปในนิทานก็ดี
ม
หรือในสิ่งที่เราทำก็ดี เช่นเราให้ขนม อีกหน่อยหนูมีน้องเนี่ยหนูจะแบ่งขนมลูกไม่น้องไม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่แม่นะพอมีน้องแม่ก็จะแบ่งให้เท่ากันเลย
อ
อะไรอย่างเงี้ยืค่ะถึงแม้น้องจะสมมติใหม่ๆน้องอาจจะกินได้น้อย
ม
คุณแม่ก็อย่าไปคิดเสียดายว่ากินน้อยเดี๋ยวเหลือก็เลยแบ่งให้น้องน้อย แล้วก็แบ่งให้พี่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืมน่าเสียดายนะครับ
ค่ะ และอีกอันหนึ่งที่อยากจะกล่าวถึงสักนิดนึง
ครับ
อย่าพูดคำว่าเสียสละ
อืม
เพราะว่าเด็กเนี่ยเขายังเล็กนะเขาไม่รู้จักคำว่าเสียสละ แต่เขาจะอย่างเช่นเราบอกว่าเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง
อ๋อครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่มันก็จะเกิดการเสียสละทั้งชีวิต เพราะว่าน้องก็จะเรียนรู้ที่จะรับอย่างเดียว
อืม รับอย่างเดียวพี่ต้องเสียสละ
ไม่ให้ ใช่
<chuckles> ครับ
จะเรียนรู้ว่าพี่ต้องเสียสละพี่ต้อง
ครับ
take care ฉันนะ
ครับ
น้องก็ไม่เรียนรู้ที่จะให้ มันควรจะเป็นสถานการณ์ที่ win-win
อื
ก็คือมีอะไรแบ่งปันกันคำว่าแบ่งปันมันก็จะมีทั้ง
ม
give and take
ครับ
ก็คือมีทั้งการให้และการรับ เพราะว่าคุยจากคนที่เป็นพี่ทั้งหลายแหละโดยเฉพาะพี่คนโต บางคนบอกเลยว่าชาติหน้าไม่ขอรับตำแหน่งนี้
ครับ <laughs> ต้องเสียสละตลอดเวลา
ใช่
ไม่ได้เลยนะครับอาจารย์
ค่ะแล้วก็น้องก็จะไม่เรียนรู้ที่จะนะให้คนอื่น อันนั้นเราอย่าไปยัดเยียดคำนี้คำว่าเสียสละ เพราะว่าพอถึงเขาเมื่อเขาเรียนรู้ที่จะให้และรับ เขาก็จะเรียนรู้คำว่าเสียสละว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะเสียสละ แต่ไม่ใช่ตอนเล็กๆ
อื ม
พี่ต้องเสียสละ พี่ต้องเสียสละ
ครับ
มันเป็นภาระที่หนักอึ้งสำหรับเด็กเล็กๆและเด็กยังไม่เข้าใจ
สำหรับเด็กเล็ก ครับงั้นเราสอนให้เขารู้จักแบ่งปันพี่แบ่งให้น้องน้องแบ่งปันให้พี่เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
แบ่งปันใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เกื้อกูลกันนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ